สวัสดีครับสวยๆถ้าพี่จะขับรถไปส่งน้องเนี่ยน้องเลือกคันไหนครับ
สวัสดีค่ะ เลือกได้หมดเลยเหรอพี่
เลือกได้หมดเลยในโชว์รูม 300 กะลัดไลฟ์
เบลลี่ได้ไหมพี่
อ๋อพอดีคันนั้นลืมเติมยางอะลมมันอ่อนไปนิดนึงเดี๋ยวไปเดินเลือกได้นะไปดูได้
งั้นเฟอร์รารี่คันนี้ได้ไหมพี่
เฟอร์รารี่เหรอพอดีไฟเลี้ยวมันเสียพี่ลืมยังไม่ได้ไปซ่อมเลยอะ
งั้นปอร์เช่ได้ไหม
ปอร์เช่ไฟท้ายมันเสียพี่กลัวเกิดอุบัติเหตุอะคันอื่นได้ไหม
งั้นเอาผ่านได้ไหมพี่
เอาผ่านเหรอพอดีคนขับรถพี่ไม่อยู่อะพี่ไม่อยากขับเองอะงั้นเหลือคันนี้ได้ไหมอะอาจจะเก่าหน่อย
นิสสันเหรอ
ใช่ไปไหมเหลือคันเดียวแล้วมาขึ้นเลย
ไม่อยากไปอ่ะจริงปะเนี่ย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาดี
แอร์เสียนิดนึงนะ โอเคพร้อมยังครับ
ถ้าพี่จะเลือกเองแต่แรกอ่ะพี่ไม่ต้องมาถามหนูได้ไหม
เอาก็ใจพี่มันนิสสันน่ะ
กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว มาลอง